สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด ตัวการ์ตูนจากคุกกี้รันเนาะ เอาเป็นตัว คุกกี้เจ้าป่านะครับ อันดับแรกเราจะวาดเป็น วงกลมนะครับ ส่วนของหัว วาดไปเลยเป็นวงกลม แล้วก็ตัวนะครับ ตัวจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ ขาใหญ่ๆ วาดเป็นโครงร่างไปก่อนนะครับ แล้วก็แขน แขนอีกข้างทำเป็นท่าเท้าเอวดีกว่า แขนข้างนี้ก็จะถือ หอกนะครับ อันนี้เป็นขาแล้วนะ ยืนกับพื้น คราวนี้เดี๋ยว มาใส่รายละเอียดนะครับ เดี๋ยววาดให้หน้าเข้มขึ้นละกัน จะได้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ว่า ปกติแล้วเราจะไม่วาดเข้มนะครับ ไม่งั้นลบยากสกปรกอีกต่างหาก ต่อมาก็แบ่งนะครับ ตรงนี้คือตาครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ ผมก็จะแสกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จากนี้มาปึ๊บ เยอะไป แล้วผมอีกข้างหนึ่งนะครับ แสกลงมา ปิดหน้านิดหนึ่งนะครับ ตรงผมนี่ก็จะโค้งตามหัวลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นผมยาวๆ ผมนี่ก็จะยาวลงมาถึงพื้นเลยนะครับ มีแบบ ตวัดเข้ามานิดนึง นี่ครับ ก็ได้ทรงผมละ ต่อมาก็ตานะครับ ตาเดี๋ยวเอาตาให้ใกล้เข้าไปอีกนะครับ ตา แล้วก็เป็นตาดำเป็นลีๆนะครับ แล้วก็ปาก เสร็จแล้วก็มี ลวดลายที่แก้มนะครับ แล้วก็เป็น เสื้อ ตัวจะตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นขาใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็จะเป็น รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าแบบรองเท้าบูท แล้วก็จะมีเป็นแบบเชือกถักอยู่นะครับ มีเป็นลายเสือด้วย ที่กระโปรงนะครับ เป็นลายเสือ คราวนี้ก็มาใส่น้ำหนักในส่วนที่เป็น มือที่ถือหอกนะครับ อันนี้เดี๋ยวใช้ปากกาใหญ่ขีดทีเดียวมันก็จะเป็น หอกเส้นใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปวาดเป็นเส้นคู่ ปลายหอก วาดเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมา แต่งให้มันเป็นแหลมๆ ทำอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ ถ้าวาดไปเลยอาจจะเบี้ยวนะครับ มือข้างนี้ก็ทำท่าเป็นเท้าเอวนะครับ ไม่รู้ว่า มีหรือเปล่าท่านี้ ต่อมาวาดเสืออยู่ด้านหลังด้วย หน้าเสือจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นหู จมูก จมูกใหญ่ๆเลย มีเส้นลงมาแล้วก็ หลับตา เสร็จแล้วก็ เป็นตัวเสือนะครับ ก็มันก็จะอยู่ด้านหลังครับ มีหางด้วย หางเสือตวัดมาฝั่งนี้แล้วกัน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลงหมึกกันนะครับ ลงหมึกก็เริ่มลงหมึกจากส่วนที่เป็นเส้นขอบนะครับ โอ้โห ปากกาอันนี้หมึกมันซึมทะลุทะลวงมากเลยนะครับ ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันจะทำให้เส้นที่เราวาดเป็นเส้นใหญ่มากนะครับ ก็คงจะใช้ตัดเส้นเฉพาะเส้นรอบนอกนะครับ ตัวนี้ เส้นรายละเอียดจะใช้ปากกาตัวอื่น แต่ก็วาดไปตามเส้นที่เราร่างเอาไว้นะครับต้องลากเร็วมากนะครับ ปากกาอันนี้ ไม่งั้นมันจะซึมไปจุดอื่นๆ ตัวเสืออันนี้เป็นผมนะครับ นี่ก็เป็นการตัดเส้นนะครับ เดี๋ยวลองใช้อีกหัวหนึ่งสิ มันจะซึมไหม หัวนี้ก็เขียนยากนะครับ หัวแหลม เอาเป็น 0.8 ของเรามาใช้แล้วกัน ตัดเส้นตรงหอกนะครับ ต่อมาก็ เป็นการเก็บรายละเอียดในส่วนของตา ตัดเส้นส่วนของตานะครับ แล้วก็มีตาดำ ตาดำแต่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะเว้นเอาไว้ เผื่อว่า เรามาระบายสีนะครับ ปากทำท่าแบบปากบึ้งบึ้งหน้าตาขึงขังนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อ ลายของเสื้อนะครับ ลายกระโปรง แล้วก็ ลายกระโปรงอีกนะครับ ลายของเสื้อ ลายของกระโปรง ตรงนี้อาจจะแบ่งครึ่ง แบ่งส่วนของเสื้อกับกระโปรงด้วยนะครับ เพราะว่า สีมันคนละสีกันอยู่แล้ว รองเท้านะครับ เส้นสานที่รองเท้า เชือกมัดรองเท้าอะไรประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเสือเราจะยังไม่ ระบายสี ยังไม่ใส่ตัวลวดลายนะครับ ลวดลายเอาไว้ตอนระบายสี จะดีกว่านะครับ ก็เท่านี้นะครับ สำหรับตัว คุกกี้เจ้าป่า ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับ ก็ลองหัดวาดตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ